สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิววันนี้นะฮะจริงๆเราได้ทำรีวิวไปแล้วก่อนหน้านั้น แต่มันเป็นสี two-tone นะครับ มีคนเรียกร้องหาสีทรายล้วนๆนะครับ เราเรามีของเข้ามาแล้วแหละ พอดีเราอัปเดตทาง channel YouTube ไปในเมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ของที่มาใหม่ประจำเดือนนี้ แต่วันนี้ที่มาก็ขออนุญาตเก็บผลงานอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวสีทรายล้วนสำหรับ Glock สิบเจ็ด Gen ห้า นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดตัวฝรั่งเศสนะครับมาที่เรียกฝรั่งเศสเพราะว่ามันเป็นรุ่นนะครับ รุ่นฝรั่งเศสที่โรงงานเขาตั้งมานะครับ เป็นรูปธงชาติฝรั่งเศสและมีตัว F นะครับอ่าแต่ถ้าเป็น Glock สิบเจ็ดจริงมันจะเป็นรุ่นมอสนะครับอ่าตัวนี้มาพร้อมฝาตูดสีทรายด้วยนะครับ เป็นสีทรายล้วนเลยนะฮะนี้แกะใหม่จากโรงงานเลยนะครับ น้ำมันซิลิโคนยังเยิ้มอยู่เลยนะ ในกล่องหนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีนนะกิ๊บหลังสองตัวนะครับ สลัก สลักล็อกกิ๊บนะครับ แล้วก็สลักดัน แล้วก็จะมีตัวห่วง lanyard มาให้นะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานของ Gen ห้า วี นะครับ ภายในก็จะมีแรแกรมของชื่ออะไรอยู่นะครับ บางทีอะไรตัวไหนเสียหายพังหรือว่าหายอาจจะแกะแล้วลืมหรือว่าอะไรยังไงก็ดูจากคู่มือตรงนี้ได้ แล้วก็ถามไถ่เราได้นะครับ เพราะว่าอะไหล่ของ ดับเบิลยู อี เนี่ยบอกก่อนว่าจะหาค่อนข้างง่ายนะครับ บางตัวไม่มีก็สามารถออเดอร์กับที่โรงงานได้ เพราะว่า ดับเบิลยู อี ทาง dealer ของเราเนี่ยได้ทำการตลาดกับทางโรงงาน ดับเบิลยู อี มาค่อนข้างยาวนานแล้ว อะไหล่บางตัวนี้ถ้าเป็นปืนใหม่ๆที่ออกมาในรูปแบบของค่าย ดับเบิลยู อี เนี่ยนะครับ บางตัวที่ออกมายังไม่เจอปัญหาว่ามันเสียอะไรอะไรตรงไหนยังไงนะครับ ก็ต้องรอนิดนึง แต่ว่าอย่าให้เป็นอย่างพวก Glock เนี่ยบอกได้เลยว่าอะไหล่มีตลอดนะครับ และมีเกือบทุกชิ้นนะครับตัวนี้เป็นสีทราย สิ่งที่ดูแตกต่าง ชุดโลโก้หรือตัวหนังสือ Glock สิบเจ็ด วี Austria จะถูกขยับไปอยู่ตรงกลางนะครับ ปกติมันจะอยู่ที่ปลายของสไลด์ใช่ไหมครับ แต่เขาขยับไปอยู่ตรงกลาง เพิ่ม checker นะครับ ก็คือลายการลื่นด้านหน้าขึ้นมานะครับ รุ่นนี้ ก่อนหน้านั้นเรามี สิบเจ็ด Gen ห้า แบบนี้หน้าตาแบบนี้เลย แต่ไม่มีตัวลายการลื่นหรือลาย checker ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อนๆ ทั้งสองฝั่งที่เห็นอยู่นี้เป็นน้ำมันซิลิโคนนะครับ ที่ลื่นๆนี้นะครับ โรงงานก็ใส่มาครับ ก็มันง่ายสำหรับคนที่ต้องการขึ้นสไลด์ในรูปแบบแบบนี้นะครับ ปกติเราก็ต้องชักแบบนี้ใช่ไหมบางคนก็ชักแบบนี้ จับกันลื่นด้านหลัง แต่ในรุ่นของปืนจริงเนี่ยเขามีแล้วรุ่นนี้มีแล้วนะครับ มีแบบนี้เลยก็ง่ายขึ้นในการขึ้นสไลด์นะครับ จับมาแล้วดึงสไลด์แล้วก็กิฟแล้วก็ยิง ก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มีคันค้างสไลด์นะครับสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายนะครับ นี่ เพิ่มขึ้นมานี้เพิ่มฝั่งนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ฝั่งขวาของปืนสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายเพิ่มขึ้นมา แล้ว คนที่ถนัดมือขวา ครับ มีอยู่แล้วนะ แต่อันนี้เพิ่มขึ้นมา ความหมายที่ผมกำลังจะบอกคือ คันแขวนสไลด์ซ้ายขวาเนี่ย ในรุ่นของ Gen ห้า มีมาให้นะครับ แล้วปุ่มปลดแม็ก Gen ห้า กับ Gen สี่ ปุ่มปลดแม็กนะครับ เหมือนกันนะครับ ใหญ่เหมือนกัน ลายด้าม ลาย checker กันลื่นด้านหลัง หน้าด้าม แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยเหมือนกัน สิ่งที่เพิ่มมาจาก Gen สี่ ก็ เห็นง่ายๆเลยนะฮะ ด้านส้นเนี่ยจะเป็นบ่อแม็ก บ่อแม็ก บ่อแม็กนี่ไม่ใช่บ่อแม็กเสริมที่ใส่เสริมเข้ามานะเพื่อนๆ เป็นบ่อแม็กที่ทางเฟรมล่างของโรงงานเนี่ยเขาทำ slope ออกมานะครับ แบะออกมานะครับ ให้มันกว้างขึ้นเวลาเราเสียบแม็กจะได้เสียบได้เร็วขึ้นนะครับ เสียบได้เร็วขึ้น อันนี้ บี บี กันก็ทำเป๊ะเหมือนกับของจริงทุกอย่างนะครับ ปืนจริงรุ่นนี้ก็หน้าตาโมเดลแบบนี้เลยนะฮะ หัว นะครับด้านหน้านะ หัวด้านหน้าสไลด์ก็จะเป็น taper มุมมาอย่างสวยแบบนี้เลยนะครับ จะคล้ายๆกับ อ่าไอ taper มุมเนี่ยมันมาจากก๊อกยี่สิบหกก่อนนะครับก๊อกยี่สิบหกมีก่อน แล้วก็เอามาใส่ใน สิบเจ็ด สิบแปด อ่าโทษทีใส่ใน Gen ห้านะครับ ใส่ใน Gen ห้า สิบเก้า สิบเจ็ด สิบเก้า สิบแปดยังไม่มี Gen ห้านะครับทำสิบเจ็ด สิบเก้า แล้วก็ เอ่อที่หัวเป็นอย่างนี้ก็มียี่สิบหกครับ สามสี่ สามห้ายังยังไม่มีหัวแบบนี้นะครับ หัว สวยๆเหลี่ยมๆแบบนี้นะยังไม่มีนะครับ ก็ตามนี้ อ่า safe เดี๋ยวผมบอกนิดนึง safe safe จะอยู่ตรงนี้นะครับ safe ตัวปืนนะเดี๋ยวขออนุญาตคลายสไลด์คืนก่อน safe ตัวปืนจะอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ซึ่งในในรุ่นของปืนจริง ในรุ่นของปืนจริงเนี่ยไม่มีนะครับ ในรุ่นของปืนจริงเนี่ยจะมี safe ตรงนี้ safe ตรงหน้าไกตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เรา reset ไก เราเหนี่ยวเหนี่ยวไกหรือว่าจับไกไม่แน่น จะยิงไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเหนี่ยวเต็มๆแบบนี้ ออกแรงเหนี่ยว มันจะเหนี่ยวได้โดยการที่กด safe ลิ้นหน้าไกตรงนี้นะครับสำหรับปืนจริงมีนะครับ บี บี gun ก็มี แต่ตรงนี้ทางโรงงาน ดับเบิลยู อี คิดค้นและเสริมขึ้นมาก็คือ ลูกศรตัวนี้เห็นไหมครับ ชี้เข้า ถ้าเราดัน ไปตำแหน่งนี้ มันจะล็อกระบบหรือว่า safe ครับ มันก็จะมีตัว ตัวเหล็กแกนเหล็กเข้ามาเสียบตรงหน้าไกไว้ค้ำไว้นะครับ เพื่อ safe ปืน ผมกำลังจะบอกว่าในกรณีที่ บ้านของเรามีลูกเด็กเล็กแรง หรือว่ามีคนที่ เราคิดว่า เรามีปืนไว้แล้วแล้วกลัวเขาแอบของเอาของเราไปเล่น โดยที่เราเขาไม่รู้เรื่องกฎของความปลอดภัยอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็อาจจะแอบ safe ปืนไว้นะครับ safe ตรงนี้ไว้แล้วก็เก็บลงกล่องเก็บซ่อนไว้ดีๆนะครับหรือบางทีเขาอาจจะมาค้นเจอแล้วเราเข้าไปยิงเขาอาจจะคิดว่ายิงแล้วเฮ้ยปืนพังปืนเสียยิงไม่ได้อย่างนี้นะครับ ก็เขาก็เล่นของเราไม่ได้เพราะเรา safe ไว้นะครับบางทีไม่รู้นะฮะแล้วแล้วก็ถ้าเราจะปลด safe เราก็ ดันกลับ แนะนำให้หาไขควงแบนไขควงแหลมแบบนี้นะครับ มามาดันนะครับ ถ้าใช้เล็บนี่อาจจะเล็บอาจจะฉีกได้นะ เพราะว่าเราเกิดเจอปัญหานี้มาแล้ว อันนี้คลาย safe แล้วนะครับ มี safe สองจุดก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ชัดเจนนะ ศูนย์หน้าศูนย์หลัง อ่า ศูนย์หลังเป็นรูปตัว U นะครับ ศูนย์หน้าก็เป็นเม็ดไข่ปลาสวยๆแบบนี้นะครับ จัดศูนย์ก็เรียงนะครับ ให้ช่องจุดสีขาว ตรงนี้ อยู่ในกึ่งกลางระหว่างตัว U สีขาวด้านหลังนี้แล้วก็เหนี่ยวไกได้เลยนะครับ แม่นมากตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวช่างยนต์จะพาไปดูเรื่องของน้ำหนักนะครับ ช่างบอสเขาเปิดตาช่างรอแล้ว ปืนพร้อมแมกกาซีนนะครับ เจ็ดร้อยสามสิบแปด
กรัม
กรัมนะครับ เจ็ดขีดครึ่งนะ เจ็ดขีดครึ่ง ความยาวตัวสไลด์นะครับ เก้าสิบเก้าเซนนะครับ ประมาณนี้นะ สิบแปดจุดห้า นะครับ หรือประมาณ เจ็ดนิ้วครึ่งนะฮะ ถ้าเป็นตัวความสูง อ่ะ ความสูงก่อน ความสูงก็จะอยู่ที่ สิบสี่ เซนติเมตร หรือประมาณ ห้า นิ้ว เจ็ดสิบห้า นะครับ ตีไป สิบสี่ เซน ตัวลำกล้องนะครับ ลำกล้องเนี่ยก็จะเป็นขนาดนี้นะครับ สี่เจ็ดห้า นะครับ ถ้าเกิดลำกล้องท่อ ท่อนอกนะฮะ แต่ถ้าท่อในจริงๆจะอยู่ประมาณ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ท่อจะเริ่มประมาณกึ่งกลางของเรือนฮอปนี้ก็อยู่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ ท่อในนะฮะ ความแรงปืนก็อยู่ที่ สามร้อย บวกนะครับ สามร้อยยี่สิบ น่าจะถึงได้นะตัวนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปผมจะแนะนำวิธีการปรับ hop up นะครับ ปรับ hop up ตัวปืนเนี่ย มันมีปรับลูกมุดลูกเหินนะครับ วิธีการถอดนะครับ เหมือนกับคล้ายๆกับกล็อกของปืนจริงนะครับ คล้ายๆกันนะฮะ อ่า จับตรงนี้นะครับ ปุ่มปลดสไลด์ตัวนี้ซ้ายขวานะครับ กดลงพร้อมกันนะครับ ใช้ปลายเล็บจิกนิดนึง ดึงถอยหลังนิดนึง แล้วดันออกแบบนี้ แป๊บนึงนะฮะ อ่ะ ดันออกได้เลย เวลาเราจิกหรือว่าเรากดตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ตัวล็อกลำกล้องตัวนี้มันก็จะลดตัวลง พอเราปลดสไลด์ดึงสไลด์ถอยหลังอีกทีแล้วดัน มันก็จะออกมา ถ้าเราเทียบตำแหน่งแล้วไอตัวล็อกตัวนี้นะครับ มันจะล็อกตรงนี้ครับ ล็อกตำแหน่งนี้ไว้ อ่า เวลายิงสิ่งที่เคลื่อนไหว อ่า ก็จะมีแต่ลูกสูบกับสไลด์ที่ยกตัวขึ้นแล้ววิ่งอยู่บนเฟรมนะครับ เพราะมันถูกล็อกไว้ แต่เวลาเราออกเราก็แค่กดแล้วดันออกนี่จบนะฮะ ต่อไปที่อยากบอกเป็นเรื่องของการปรับเฟืองหมุน hop up นะครับ เราดันเฟืองไปด้านหน้านี้ฮะ อย่างที่ผมกำลังใช้ไปควงดันนี้ มันจะลูกจะมุดลง แต่ถ้าเกิดเรายิงแล้วมันมุด มันมุด เอ๊ะ ทำไมมันมุด เราอยากให้มันโด่งขึ้นมาหรือมันเหินขึ้นมาเนี่ย เราก็ดันมาด้านหลังครับ นี่ ดันมาด้านหลังแล้วก็ยิงนะครับ ดันด้านหลังแล้วก็ยิง แต่อันนี้โรงงานเขาคลาย hop มาเกือบสุดเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า guide rod นะครับ guide rod guide rod ของ Gen ห้า จะไปใส่ Gen สาม Gen สี่ ไม่ได้นะครับ ด้านหน้าเขาบูทจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วด้านหลังก็จะมีตัวเกี่ยวล็อกตัวเรือน hop ไว้ให้นะครับ แบบนี้ ตำแหน่งแบบนี้นะครับ ลงลงล็อกพอดีเป๊ะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กใช่ไหมครับ สปริง ตัวแกนกลางเป็นอลูมิเนียม เรือน hop เป็นอลูมิเนียม ลูกสูบเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ เพราะมีความยืดหยุ่นหรือความเหนียว ด้านหลังลูกสูบนี่ครับ มีชุด O-ring อยู่ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ มันมันเงาๆนี่คือซิลิโคน หรือว่าจระบีเหลวนะครับ ที่เขาใส่มา ตัวซิลิโคนสเปรย์หล่อลื่นคือตัวนี้นะครับ เราจัดชุดให้ด้วยนะฮะ จัดชุดให้ด้วยตัวนี้ อุปกรณ์พร้อมเล่นมันจะต้องมีแก๊สลูกนะครับ ลูกปืนหนึ่งถุงสี่พันนัดนะครับ แก๊สหนึ่งกระป๋องนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร ตัวซิลิโคนบำรุงหล่อลื่นรักษา ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็เป็นตัว speed loader นะครับ สี่ชิ้นนี้ก็คือซื้อเพิ่มนะครับ โรงงานไม่ได้ให้มา แต่เราเราจัดเซตให้ จัดเซตให้ สองร้อยห้าสิบ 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 เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซตเนี้ยเก้าร้อยนะครับ ก็คืออุปกรณ์พร้อมเล่นเนี่ยเก้าร้อยบาท อ่ะ ต่อไปนะครับ ผมจะฉีดซิลิโคนให้ดู เพราะว่าเขาก็ฉีดมาแล้วนะ เขาฉีดมาแล้วจากโรงงาน เราสามารถถอดแบบนี้แล้วก็ฉีดพ่นได้นะครับ ป้องกันสนิมนะครับ ป้องกันสนิมไล่ความชื้น ไม่กัดเหล็ก ไม่กัดยางนะครับ เหมาะสำหรับวัสดุที่เป็นเหล็กยางไม้พลาสติกไฟเบอร์กลาสนะครับ ตัวนี้งานดีมากนะครับ เราใช้ในการหล่อลื่นบำรุงรักษาปืนบีบีกันนะครับ ฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับ ฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืน โอเคนะครับ เวลาใส่กลับง่ายๆเลยเพื่อน เพื่อนๆครับ ง่ายๆเลยฮะ ใส่เข้ามาตามนี้ปึ๊บ แล้วค่อยๆดึงเข้ามา เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ส่วนไหนที่มันเป็นส่วนเคลื่อนไหว ส่วนหล่อลื่น จริงๆก็ฉีดได้ทั้งหมดนะครับ ฉีดได้ทั้งหมด แต่ก็ถ้าฉีดเยอะก็อาจจะมันเยิ้มนิดนึงนะครับ ฉีดตอนไหน ฉีดตอนที่เล่นเสร็จแล้วนะครับ ฉีดนี้ได้ ฉีดอัดได้ ฉีดภายนอกได้นะครับ เราอยากฉีดให้สวย ถ้าเราฉีดแล้วมันก็จะเงางาม บำรุงรักษา ฉีดตอนไหน ฉีดตอนที่เลิกเล่นจะดีที่สุดครับ หลังจากที่เลิกเล่นแล้วก็ฉีดชโลม แล้วเราก็เก็บลงกล่อง เก็บลงบล็อกดีๆ อ่า อันนี้ประมาณนี้นะครับ ฉีดแล้วก็จะเงางามนะครับ เหมือนเป็นฟิล์มบางๆ ป้องกันสนิมไว้นะครับ ป้อง ป้องกันความชื้น ป้องกันคราบเขม่าที่ไม่ดีนะครับ อ่ะ โอเค ต่อมานะครับ ขออนุญาตพูดเรื่องตัวนี้นิดนึง เวลาใส่นะครับ มันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเกี่ยวจากด้านท้ายขึ้นมาก่อน แล้วกดเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ ใครกลัวว่ามันจะหลุดง่ายนะครับ เขามีสลักมาให้นะครับ สลักยาวตัวหนึ่งสั้นตัวหนึ่ง ตัวยาวเนี่ยเอาไว้ดันนะครับ วิธีการก็เนี่ยครับ แค่ดัน เห็นไหมครับ ดัน ดันแล้วก็มันจะมีตัวที่ติดกับปืนมากับตัวที่ให้มาเนี่ยมันจะสั้นยาวต่างกัน ถ้าเราใส่กิฟ ถ้าเราใส่กิฟสำหรับคนมือใหญ่ใส่กิฟแล้ว กลัวว่ามันจะหลุดเราก็เอาสลักตัวยาวร้อยเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ดันนะครับ โอเค เข้าใจ จะมีคนถามมาว่าไอ้เหล็กสองแท่งนี่มันให้มาทำไมนะครับ ก็คือเป็นตัวดันตัวส่งออกกับตัวใส่ล็อกนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ เราคิดว่าเราจับแล้วเราโอเค เราก็ ใช้ตัวเดิมของเขาแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ให้มา แล้วก็มีถามมาเหมือนกันนะครับ คนที่ได้ตัวสีทูโทนไปคราวที่แล้วเขาถามมาว่าไอ้นี่คืออะไรนะครับ อันนี้คือห่วง lanyard หรือ ตัวที่เอาไว้ห้อยสายติดกับเอวติดกับ ติดกับปืนนะครับ งงไหมไม่งงใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย เวลาใส่มันพอใส่เข้าไปแล้วจะเอาออกยากนะครับ ผมขออนุญาตไม่ใส่ให้ดูเนาะก็แต่มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เอาคล้ายๆกับ snap ring มาเกี่ยว แล้วก็เป็นสายสปริงยืดได้นะครับ ยืดได้แล้วก็เอามาเกี่ยวล็อกกับข้อแขนอีกทีนึง ครับ อันนี้เขาเรียกห่วง lanyard เขาแบบการปืนหลุดตกออกไปจากตัวปืนตัวตัวเรานะครับ แล้วก็เราสามารถดึงปืนกลับมาใช้งานได้ ถ้าเกิดมันมีการ ไปเล่นแบบ extreme แล้วมันเด้งออกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดึงดึงดึงใช้ห่วงนี้ดึงปืนกลับมาได้ ก็เขาแถมมาในรุ่น Glock สิบเจ็ด ตัว Gen ห้า นะครับ Gen ห้า ตัวฝรั่งเศส ตอนนี้เรามีสี two-tone นะครับ ก็คือเฟรมสีทรายข้างบนเป็นสีดำ แล้วก็สีทรายล้วนนะครับ ที่มาตอนนี้สีดำล้วนยังไม่มานะครับ ผมได้ สองตัวนี้มาเท่านั้น แต่วันนี้เก็บกลับมาเก็บรายละเอียดตัวนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ชอบตรงที่มันเป็นทรายหมดนะครับ ที่บ่อแม็กตูดแม็กก็ทรายนะครับ โอเคมีแค่นี้นะ นี่คืออุปกรณ์พร้อมเล่น ตัวปืนอยู่ สามพันเก้าร้อย บาทนะเพื่อนๆนะ ค่าส่งเคอรี่ก็ประมาณ สองร้อย นะครับ โอเคครับ เซตนี้ก็อยู่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ทั้งหมด มาเดี๋ยวเรามาทดสอบยิงดูกันนะครับ ก็ผมรีวิวแบบไลฟ์สดเนาะอาจจะแลดูบางคนมาดูใหม่ๆเขาไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจก็อาจจะเอ้ยน่าเบื่อจังพูดมากอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วอยากเราอยากให้ข้อมูลแบบชัดเจนเที่ยงตรงช่างยนต์ทำรีวิวมาเนี่ยถ้าคนที่ติดตามดูจะรู้ว่าเราใส่กันสดๆเกือบทุกคลิปเลยแทบไม่มีการตัดต่อเพราะเราต้องการให้มันออกมาแบบเรียวออกมาเลยนะฮะ เมื่อกี้เราฉีดซิลิโคนไปแล้วตอนนี้เหลือโหลดลูกแล้วก็เติมแก๊สเติมลูกแล้วก็ไปยิงทดสอบความเร็วกระสุนกันนะครับเรื่องความยาวแล้วก็น้ำหนักเรารู้กันแล้วนะครับวิธีการใช้ loader ต่อไปนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ลูกกระสุน ศูนย์จุดสองศูนย์ นี้ทางร้านเรามาใส่กระป๋องนี้ไว้นะครับ มันใช้ง่ายนะครับผมขออนุญาตใช้ในนี้นะครับแต่เป็นลูกกระสุนขนาดเดียวกันนี้นะครับ เอามาใส่ใน speed loader นี้นะครับ มันจะใส่ได้เก้าสิบนัดนะครับมันก็ดีอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ ลงไปเล่นในสนามนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าแม็กกล็อกเนี่ยค่อนข้างใหญ่เวลาเราเติมแก๊สทีนึงเนี่ยมันจะยิงได้ ประมาณห้าสิบนัดโดยเฉลี่ยเราเคยทดลองถึงเจ็ดสิบนัดสามแม็กเลยนะช่างบอสเนาะ อ่าวิธีการนะครับ เดี๋ยวเราใช้แก๊สกระป๋องใหม่เลยอ่ะนี่นะครับ วิธีการเล่นจับตูดแม็กตั้งขึ้นมาแบบนี้แล้วกดลงไปเท่านั้นนะครับวิธีการแบบนี้นะวิธีการแบบนี้ เติมแบบนี้นะ ตูดตั้งนี้ นี่คือวิธีการเติมที่ผิดนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดู เห็นไหมครับ มันจะมี แต่ ลมออกมาแล้วไม่มีแรงดัน แรงอัดไม่ค่อยมีนะครับ วิธีการเติมที่ถูกต้องต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วลองสังเกตดูนะครับ โอ้โห นี่นิดเดียวนะ แก๊สขึ้นเยอะมาก เพราะเป็นแก๊สกระป๋องใหม่ด้วยนะครับ ต่อไปวิธีการเติมที่ถูกต้องแบบนี้นะครับ กดลงไปตรงๆ เราจะได้ยินเสียงแก๊สเข้าเห็นไหมฮะ กดลงไปตรงๆอย่างนี้นะครับ นับในใจ สักห้าวิ เติมอย่างนี้สักห้าครั้งนะครับ ก็ได้นะกำลังดี ถ้าเติมแบบที่ผมเติมแบบนี้นะครับ มันก็จะยิงได้อยู่ประมาณ สองแมกกาซีน โดยเฉลี่ยแบบแรงๆเลยนะ สามร้อยบวกเลยนะครับ ถ้าเป็นแม็กที่สามนี่อาจจะยิงได้ ครึ่งแม็ก อ่า แต่แต่ไม่หมดแม็ก แม็กหนึ่งจะบรรจุอยู่ ยี่สิบสี่ นัดนะครับ อ่ะ เติมแก๊สเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดึงมา เราจะใช้แบบนี้ก็ได้นะ มันจะ บางทีเรากดเนี่ย เรากลัวปากแม็กมันแตกใช่ไหมฮะ เขาก็เลยออกแบบมาเป็น loader แบบนี้ เขาเรียกว่า speed loader นะ ประมาณนี้นะ มันจะค่อนข้างไวเห็นไหมฮะ เวลาโหลดลูกมันก็เป็นอย่างนี้ เนี่ยกดๆ แล้วลูกมันก็จะออกออกมานะครับ ไป เดี๋ยวเรามาดูความเร็วกระสุนกันนะครับ โอ้โห นี่แก๊สแรงฮะ แก๊สแรง สามสี่แปด ความแรงแบบออกมาแบบแรงมาก ชัดเจนมากนะตอนนี้ สามร้อยสี่สิบบวกครับ สามสี่ห้านะ สามร้อยสี่สิบบวก โอเคนะครับ ลูกหมด สไลด์ค้าง เติมต่อนะครับ บางทีมันไม่ ลูกกระสุนไม่ลงหลอดนี้นะครับ เราก็อาจจะมีเขย่าเขย่านิดนึงให้มันเข้ามาในหลอด แล้วเราก็กด เต็มนะครับ เต็ม ต่อเลยนะครับ ขึ้นสไลด์แล้วปลดลง แล้วยิงต่อนะครับ นี่ครับ ก็อย่างที่บอกเรายิงหมดไปหนึ่งแม็ก แล้วบางทีเราลงไปเล่นในสนามเรามี speed loader เหน็บอยู่ในเสื้อเกราะ แล้วก็เฮ้ยปุ๊บ เอาปืนวางแล้วก็สามารถโหลดลูกแล้วยิงต่อได้อย่างเงี้ยครับ เรียบร้อยแล้ว speed loader เริ่มลื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูแม็กที่สามนะครับ ว่ายิงได้หมดไหม อันนี้ลูกหมดแล้วนะครับ ดูสไลด์มันถอยนิดเดียว นี่คือลูกหมดอาการลูกหมด คือผมยิงเปล่าไปประมาณสิบนัดเนี่ยลูกหมดแล้วนะครับ ก็เฉลี่ยแล้ว สองแม็กดีที่สุดแล้วเติมแก๊สเพิ่ม นะครับเติมแก๊สเพิ่มแล้วก็ยิงต่อนะเวลาเราเล่นเนี่ยตอนนี้สังเกตดูแม็กจะเย็นนะครับจะมีไอ้น้ำเกาะอยู่อันนี้ก็เรื่องปกตินะครับมันจะจับออกมาปุ๊บเฮ้ยเย็นเจี๊ยบเลยอันนี้เรื่องปกตินะถ้าเกิด มันเย็นอย่างเงี้ยเราเติมแก๊สยิงต่ออาจจะยิงได้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อาจจะพักก่อนสักนิดนึงแล้วค่อยเติมแก๊สเข้าไปใหม่อย่างนั้นก็ได้นะครับบางคนยิงเล่นต่อเนื่องไปสัก สี่แม็กห้าแม็กนี่เริ่มเย็นแบบเย็นจัดๆเลยเขาก็เวลายิงแล้วมัน feed แก๊สไม่ได้มันก็จะมีอาการฟู่เกิดขึ้นดังนั้นให้แนะนำให้หยุดก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดยิบเลยนะครับก็ฝากกันไว้อีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับ Glock สิบเจ็ดนะครับตัวนี้ฝรั่งเศสสีทราย ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยครับผมเพื่อนๆนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรดีมานำเสนอนะครับก็เพื่อนๆกดติดตามไว้ก็แล้วกันนะครับจะได้เห็นรีวิวนี้ก่อนใครวันนี้ช่างยนต์ขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันครับสวัสดีครับ